เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนเขาบันไดนะครับ จังหวัดเพชรบุรี สภาพอากาศก็จะมืดๆนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่านี่ครับ มืดมาเลยครับผม และอีกไม่นานคงมาถึงพวกเราแน่ครับ ครึ้มมาเลยครับ วันนี้เรามาตกปลากันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเรามาชมกันครับว่าเราจะได้ปลาไหมครับ ในเขื่อนแห่งนี้ ปลาอะไรเอ่ย
ลิงไซยา
อุ้ยปลานิลตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย ถ่ายเกือบไม่ทันเลยตัวแรกนะครับ จมจมปลาตอนแล้วตอนแล้วครับวิธีปลาปลาปลาอุ้ยได้มาแล้วครับ โอ้โหปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่ด้วยฮะ นี่ตกไปก็ต้องลุ้นไปนะครับ เพราะว่าฝนมาครับผมมืดแล้วครับ ดูครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็จะมีเสียงลมบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม เรามาตกกันต่อครับ ปลาล่าครับ ปลาล่าครับ
ใช่ปะ
ทุ่นลอยครับ ทุ่นลอย ทุ่นลอย เป็นแนวนอนแล้วฮะ โอ้โห ปลาเล็กครับ ปลาขาว ปลาขาว โอ้โห ดูดิครับ อืม จับไม่ได้ฮะ ลมแรงจัด
ว้าว
นี่ครับ ปลาขาวครับ มากินเหยื่อด้วย ตกไหมครับ เดี๋ยวตกไหมนี่นะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มาแอบกินครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันจะตก เราเลยเก็บกล้องไว้ก่อนนะครับ มาแอบกิน
ตัวใหญ่
เลยเพิ่งมาถ่ายตอนนี้ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ฝนตกครับ นี่ครับ ได้อีกตัวแล้วครับ แต่ถ่ายไม่ทันนะครับ ตัว ตัวใหญ่มากครับ แล้วก็นี่ตัวครับ ปลาขาวครับ เพิ่งได้เมื่อกี้ครับ ถ่ายไม่ทันเหมือนกัน ฝนตกครับ ฝนตกปลาก็กินครับผม ปลาก็ร้องนะครับ น่ากลัวเหลือเกิน โห ตัวใหญ่อะดูฝ่ามือครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆฮะ ครับต้องรีบ รีบมา เดี๋ยวรีบเก็บก่อนครับ ฝนตกฮะ โอ้โห ได้อีกแล้วครับปลานิลครับปลานิล
หลบฝนก็
หลบฝนด้วยฮะฝนตก ไหนไหน อ๋อ
ไฟกำลังสวย
ไฟกำลังสวยฮะ
โอ้ย
อุ้ยหลุดโอ้โห หลุดครับตัวใหญ่ด้วยครับดึงไม่ขึ้นเลย เอออันนี้ใครปลาดึงครับปลาดึง โอ้ได้แล้ว โอ้ยเกือบไม่ได้เลยปลานิล
ไฟสวย
ตกปลากลางฝนนะครับตกปลากลางฝน ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ เธอเธอปลาดึงปลาดึงนั่นน่ะ ทางขวาทางขวานี่นี่นี่
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
จะจมแล้วจะจมแล้วเร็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 วดึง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 ปลานิลโอ้ยปลานิลครับปลานิล
อันนี้ไฟสวย
นี่ เกือบไม่ทัน ฝนก็เริ่มจะหยุดตกแล้วนะฮะ ปลาปลาปลาลากเหยื่อไปแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ดึงสักที ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ลากแต่ไม่ดึงครับ เล่นเหยื่อเสียไปเลย ลากครับปลาลากครับ ปลาลากลูกทุ่นนะฮะแต่ยังไม่ดึงจมสักที ไม่รู้ว่าอมเหยื่ออยู่หรือเปล่า โดนครับโดนครับ มาแล้ว นี่ครับ ปลานิลฮะ โดนจนได้ลากเหยื่ออยู่นานเลยฮะ
ไซส์ดี
ตัวใช้ได้ครับตัวใช้ได้ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ ที่เรามาตกปลาครับผม เขื่อนเขาบันไดนะฮะ ฝั่งนู้นนี่คือมืดเลยครับผมฝนไปตกฝั่งด้านนู้นฮะ ปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำแห้งฮะ น้ำก็จะเหลือประมาณเท่านี้ครับ โอ้โหโดนแล้วปลามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วยอุ้ยเกือบโดน เกือบปลาเกือบฟาดหน้าเลยครับโอ้โห นี่ครับ อืมตัวใหญ่ด้วยดูดูฝ่ามือครับ
เขียน
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เดี๋ยวเราใส่ทั้งหมด
ไซส์สวยครับดูครับ นะดูเต็มๆหน่อย อืมระวังดิ้นระวังหลุดฮะ เดี๋ยวเอาไปใส่โซ่ก่อนฮะกลางอะ เดินมาตอนเลย อันกลาง จมแล้วเห็นไหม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  ปลาฉลาดครับปลาฉลาด ล่อนมาเลยครับ ริมนู้นริมนู้น โอ้โหดึงครับดูโอ้โหเป็ดงงฮะโอ้โหตัวใหญ่มาก อุ้ยปลาฟาดขาครับผม โอ้โห
อุ้ยหลุดพอดีเลย
อืม หลุดพอดีครับ เกือบเกือบเลยฮะโอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ครับเมื่อกี้ฟาดขาดีไม่ทิ่มฮะ เบ็ดงงเลยเมื่อกี้นี้ใช้สวยฮะ มากับลมครับตัวนี้ ลมแรงด้วย ต้องรีบตกฮะ ฝนจะมาแล้ว ตอดอยู่ฮะยังตอดอยู่ฮะแต่ยังไม่ดึงนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงอีกแล้วครับ ลมฝนมา ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเป็นคลื่นมาเลย ปลาก็เริ่มดึงนะแต่ยังไม่ดึงให้จมฮะ
ไม่ได้อะ
โอ้โหโอ้โห แอบกินครับ โอ้ย มันแอบกินฮะ หันไปดูทีลูกทุ่นหายไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย มาอีกแล้วตัวใหญ่ครับไซส์สวยๆ เกือบหลุดแล้วครับดูสิครับ หน่อยตัวเอง หันไปดูทีลูกทุ่นหายครับต้องรีบดึงเลยทีเดียว เกือบไม่ได้ครับ โอ้โหสู้ครับโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มาอีกแล้วครับอืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อุ้ยหลุดอีกแล้ว
โอ้โห ถึงฟังแล้วก็หลุดอีกแล้วครับ
แอบกิน
เกือบถ่ายไม่ทันเลย ไซส์นี้แบบ ต้องบอกครับว่าไซส์นี้กันวิทมันครับ ช่วงนี้ต้องรีบตกและรีบ วิทย์นะฮะเพราะว่าฝนมันจะมาแล้วครับ เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวเราดูเบ็ดไม่ออกนะครับว่ามันกินตอนไหนเพราะมันมีทั้งเม็ดฝนแล้วก็คลื่นลมนะฮะ ก็บรรยากาศก็จะมืดนิดนึงนะฮะเพราะว่าเมฆครึ้มมาแล้วครับผม แสงก็หมดไปแล้วนะฮะก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ยังไม่ดึงสักทีนะครับคันนี้ครับคันนี้ กำลังกำลังลีลาอยู่นะครับ ยังไม่ดึงให้จมสักที คันนี้ครับคันนี้ครับคันนี้เริ่มมาเอาแทนแล้วฮะจมแล้วครับจมโอ้โหไม่ทันฮะหลุดไปก่อน รู้สึกว่า จะใจร้อนไปหน่อยนะครับ
พี่ใจร้อน
ลองวิทย์คันคันที่มันต่อทีแรกเลย
ไม่
ว่าอยู่อีกไหม
แต่เรา
คันนี้ก็มาครับ จมไหมจมไหมจมไหมมุมาแล้วครับ ปลาฉลาดนะครับผม ดิ้นแรงเยอะเหลือเกินฮะ ตัวเล็กครับตัวเล็ก อีกคันหนึ่งก็เริ่มต่อเลยครับดูครับคันนี้ครับ ยังไม่ทันได้เก็บอีกตัวนะครับตัวนี้ก็เริ่มคันนี้ก็เริ่มต่อแล้ว
ไปดูให้น้องหน่อย
รอดู มันจะดึงหรือเปล่า
ดึงได้ยัง
ดึงเลย ลองดู ยังอยู่นะครับ ไม่ใช่เดือนยังอยู่
ให้มันแล้วเหมือนปลาตัวเล็กอะ
จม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  เหมือนจะตัวเล็กนะ นั่นไงครับ อุ้ย หลุดครับ หลุดเลย แต่ไม่เสียดายเท่าไหร่นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ยังไม่ถึงกับอาการเสียดาย ต่อต่อรับต่อรับ มามาแล้วครับมาแล้ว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  อุ้ย เกือบโดนฟาดหน้าอีกแล้วครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะก็ใช้ได้อยู่ฮะ นี่ ใช้ยังสวยฮะ มาแล้วมาแล้วปลาฉลาดมาอีกแล้ว คันนี้ต้องใส่จะเล่นแต่ปลาฉลาดนะฮะ คือไม่เห็นได้แต่ปลานิลเลยครับคันนี้ เอาแต่ปลาฉลาดอย่างเดียวครับ
เนี่ย
มาครับมาครับ ปลาฉลาดอีกแล้วหลุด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 แล้ว ดูครับมาดูกัน นี่ฮะ ขอดูปลาหน่อยครับผม ปลาฉลาดฮะ นี่ครับไซส์จะเท่าๆกันนะครับที่ได้มาสองสามตัว
ตัวไม่ใหญ่
เดี๋ยวขอเก็บใส่สวกก่อนครับ มาครับมาแล้ว ได้อีกแล้วครับปลานิล ตัวดีครับตัวดี เอาต้นไม้ปลูกกันฮะ อย่าพูด โอ้ย อืม
โอ้โห
เกือบหลุดฮะ ปลานิลไซส์สวยอยู่ เก็บไม่ได้ ได้ เกี่ยวให้ไหม
ดูดิ ที่บอกเมื่อกี้ไปเอ้ยคนลงไว้ข้างหน้าเพราะอะไร ตัวปลาไปกินไปเข็มเอาโก้ไป
คลิปนี้ก็ใช้ได้
เขาได้
ว้าว ดูนะครับ ฝีมือวันนี้ช่วงบ่ายครับ ที่เราได้มา มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ ปลานิลครับ ดูมือ ดูฝ่ามือนะครับ นี่ตัวนี้ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ต้องบอกตรงๆนะครับ ได้มาเมื่อช่วงบ่ายจริงๆ เมื่อเช้าไปที่อื่นมา ไม่ได้เลยครับ เลยมาจุดตรงนี้คือที่พึ่งสุดท้าย ก็ได้ หนักอยู่เหมือนกันครับผม ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามและรับชมนะครับ ถ้ากด ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับ